ปลาราดพริกหวานค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะสะใภ้มาเลพา มาทำ ปลาราดพริกกันนะคะ นี่ค่ะพริกกระเทียม ใบมะกรูดค่ะ น้ำมะขามเปียก เกลือนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ เราหมักแล้วนะคะ แป้งข้าวโพดเกลือค่ะ เพื่อไม่ให้ติดกระทะนะคะ โอเคค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ เรามาตำพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ ตำพอ หยาบๆค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เรามาทอดปลากันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เหลืองได้ที่แล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเคค่ะ ใส่น้ำมันลงไปใส่ พริกที่เราตำแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย กวนพริกกับน้ำมันให้ คั่วพริกให้หอมนะคะเพื่อน ต่อไปก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลย ใส่หนึ่งกระบวยค่ะ เริ่มหอมแล้วนะคะเพื่อนใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ใส่รสดีลงไปค่ะ ใส่ซอสหอยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ สามรสนะคะเพื่อนๆ เค็มเปรี้ยวหวาน สามเกลือไปเลยค่ะ เทสติ้งกันนะคะเพื่อนๆ ว่ารสชาติเป็น อย่างไร โอเคค่ะ อร่อยค่ะ กลมกล่อม เสร็จแล้วก็เราก็ใส่พริกลงไปเลย พริกหั่นแว่นนะคะ ใบมะกรูดหั่นค่ะ กวนให้เข้ากันนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็เอาปลาที่เราทอดมา ราดบนตัวเนื้อปลาเลยค่ะ หอมน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ตอนนี้แม่ครัวสายแล้วค่ะ หิวมากเลย นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ ปลาราดพริกของเรา น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ Terima kasih กำเสีย บ๊ายบาย